Three.
สวัสดีค่ะ คุณจาก ACDC Team Engineering นะคะ วันนี้คุณจะมารีวิวอุปกรณ์ใช้ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ on grid ขนาด 15 กิโลวัตต์ สำหรับห้องเย็น ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย ตัวแรกนะคะอินเวอร์เตอร์เราใช้ของ หัวเว่ยนะคะ ตัวนี้ส่งตรงมาจากศูนย์หัวเว่ยประเทศไทยนะคะ เมื่อเช้าเลย แล้วก็ตอนเย็นเราก็รีบรีวิว พรุ่งนี้เราจะเอาเข้าหน้างานแล้วค่ะ อันนี้แกะไปแล้วเนาะ แต่ว่าเขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวนะ มาดูกันเลย ไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะคะ ว่ามันขนาดเท่าไหร่ อยู่ที่ 58 เซนคูณ 58 เซนนะคะ อุปกรณ์ข้างใน ตัวนี้เป็น marker plate นะคะ ตัวนี้จำเป็นสำหรับช่างติดตั้งเลยเนาะ เราเอาไปทาบเนี่ยกับผนังนะคะ แล้วเราก็เจาะติดตั้งอินเวอร์เตอร์ได้เลย ง่ายมาก จำเป็นมาก อุปกรณ์ต่อไปนะ ในนี้ มี คู่มือมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าคู่มือไม่มีภาษาไทยนะ ด้านใน มาดูด้านหลังกัน เห็นไหมเอ่ย จะมีสติกเกอร์เป็น QR code ของอินเวอร์เตอร์รุ่นไหนรุ่นนั้นเนาะ ดังนั้นเรายังไม่แกะนะคะ เราจะให้ลูกค้าก่อนพรุ่งนี้ค่ะ อุปกรณ์ต่อไป นี่ แพ็คมาอย่างดีนะคะ มีอะไรบ้าง MC4 ให้มาก็จะเป็นทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะ ให้มาอย่างละ4ตัวเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตนะคะสำหรับ เชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์เข้ากับ grid นะ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพอร์ตนะ พอร์ตของ RS 485 ค่ะ หมดแล้วถุงนี้ ต่อไป นี่ค่ะ อันนี้เป็น support สำหรับติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะคะ เข้ากับผนังเนาะ พร้อมฮุกเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูพระเอก ตัวหลักของมันในกล่องนะ ตัวนี้มีขนาดใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะ เดี๋ยวคุณจะ ต้องขอผู้ช่วยมายกค่ะ
คุณเอาบัตร
ได้ ยกต้องยกใหม่ โอเคค่ะ เรามาดู อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยนะคะ ดูดีไซน์ของมันนะ เรียบหรูมากนะคะ แล้วก็มีความโค้งมนนะ ขนาดใหญ่ แล้วก็มินิมอลด้วย เรามาวัดขนาดกันนะคะว่ามันไซส์เท่าไหร่เนาะ ด้านกว้างเนี่ยอยู่ที่ 63 เซนนะคะ แล้วก็ด้านความสูงเนี่ยอยู่ที่ 47 เซนค่ะ มาดูพอร์ตกันนะคะ ว่ามีช่องอะไรบ้างนะ ตัวแรกเลยก็จะเป็น DC switch นะคะ สำหรับเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะคะ การทำงานของมันเนาะ ต่อไปเราจะเห็นนะ เป็นสีน้ำเงินนะ มีจำนวน 8 ช่องนะคะ แต่ว่าสำหรับ ติดตั้งแผงเนี่ยได้ 4 string นะคะ ตัวนี้เป็น 15 กิโลวัตต์ที่ไม่มีช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะ เป็นรุ่น 15 กิโลวัตต์ M2 นะคะ ต่อไปพอร์ตนี้ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับติดตั้ง Wi-Fi เนาะ และนี่ก็จะเป็นพอร์ตของตัว RS485 พอร์ตสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพอร์ตที่เชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์กับ grid นะคะ เราก็ยังจะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะคะ ประกอบเพื่อให้การติดตั้งระบบนี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นเนาะ ดูค่ะ ตัวต่อไปนะ ตัวนี้มาเป็นกล่องนะ มันคือ Smart Meter กันย้อนค่ะ กันอะไรย้อน กันไฟฟ้าย้อนเนาะ ไฟฟ้าที่เราผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ตัวนี้จะช่วยกันไม่ให้ย้อนออกไปสู่ ระบบ grid นะคะ เรามาดูนะว่ามีอะไรบ้าง ในนี้แถมอะไร นี่ค่ะ นี่คือตัว CT นะ ให้มาจำนวน 3 ตัว เพราะว่าเราติดตั้งระบบ3เฟสให้ลูกค้านะคะ บ้านลูกค้าเป็น 3 เฟส นี่ ตัวนี้ก็คือตัว Smart Meter นะคะ มันจะมีเนี่ย1เฟสกับ3เฟสเนาะ แต่ว่า3เฟสเนี่ยจะตัวใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แต่ก็สวยเหมือนกัน ข้างในมีอีกเนาะห่อมาอย่างดีนะคะ มีโฟมด้วยนะ ข้างในมีอะไร นี่ค่ะ มีสายเคเบิลให้เรียบร้อย ครบเซต ดีมาก นะ และอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งสำคัญมากขาดไม่ได้ นี่เลย ตัว Wi-Fi อุปกรณ์ Wi-Fi จากหัวเว่ยส่งมาพร้อมกันเมื่อเช้าเลยนะคะ ตัวนี้สำคัญยังไงนะ ให้ดู นี่ เห็นไหมเอ่ย ด้านบนเนี่ยจะเป็นพอร์ต USB นะคะ ต่อเข้าตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ย จะเป็นตัวส่งข้อมูลจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะคะ เข้ามาที่โทรศัพท์เราแบบเรียลไทม์ บอกได้เลยว่า ระบบของเราเนี่ยผลิตได้เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย แบบเรียลไทม์เลยนะ แล้วก็ บอกได้ด้วยว่าเราประหยัดไฟไปได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ เดือนนี้เราประหยัดไฟไปได้กี่บาทจากระบบโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยนะคะ ฝนตกวันนี้ฝนตกผลิตได้ไหม เราดูได้เลยผลิตได้เยี่ยมมาก จากนั้นมีอีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ ล็อตนี้เราเลือกใช้แผงของ JA Solar ขนาด 540 วัตต์นะคะ เรามาดูกันค่ะ แผงนี้เป็นแผง monocrystalline นะคะ เป็นรุ่น half cut cell ดูยังไงว่าเป็น half cut cell ถ้าดูดีๆเนี่ยจะมีเส้นแบ่งนะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ประสิทธิภาพจะดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน รุ่นก่อนเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าแผงเนี่ยมีเงามาบัง หรือว่ามีใบไม้เศษอะไรมาบังเนี่ย แผงอะ จะทำงานไม่ได้เลย แต่รุ่นนี้มาเพื่อแก้ไขปัญหานั้นนะคะ คือถึงมีเงา มีอะไรบังทำงานได้เหมือนเดิม เยี่ยมไหม เรา 15 กิโลวัตต์ เราติดแผง 540 วัตต์เนี่ยนะคะจำนวน 28 แผงให้ลูกค้านะคะ แล้วเหตุผลที่เราเลือกใช้ของ JA Solar เนี่ย นอกจากแบรนด์เขาประสิทธิภาพของเขาจะดีแล้วนะคะ เขายังเป็นแบรนด์ที่อยู่ใน tier 1 ด้วย แล้วก็รับประกัน แผงและวัสดุยาวนานถึง 12 ปี นอกจากนั้นรับประกันประสิทธิภาพตลอดอายุการใช้งาน ยาวนานถึง 25 ปี ยาวนานมาก หัวเว่ยก็ไม่น้อยหน้า รับประกัน 10 ปี แล้วก็ยังสามารถซื้อรับประกันเพิ่มได้สูงสุดถึง 25 ปี สุดยอด ถ้าประสิทธิภาพไม่ดี ไม่กล้ารับประกันยาวนานขนาดนั้นแน่นอนนะคะ ฉะนั้น บริษัทของเราเลือกสินค้าที่ดีที่สุดติดตั้งให้ลูกค้าค่ะ ถ้าอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดต่อเราได้นะคะ ที่เพจ ACDC Team Engineering หรือโทร 091-782-8930 อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้คุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดีไหม?